ที่นี่
ปั๊มถาวร PTT
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
เราจะไม่ทิ้งกลุ่มเสี่ยง
ไว้ข้างหลัง
มีสุข
ร่วมเสพ
มีทุกข์
ร่วมต้านนี่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
หลายปีที่ผ่านมาดิฉันมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและชุมชนเพราะเราเชื่อมั่นว่าการเติบโตที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกเราก้าวไปพร้อมกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่จะส่งต่อความห่วงใยไปยังพี่น้องชุมชนรอบข้างเพื่อให้พวกเราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายไปด้วยกัน ในนามตัวแทนเจ้าภาพและกัลยาณมิตรที่ร่วมกุศลให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านได้รับข้าวสารและพลังใจกลับไปและขอให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราทุกคนได้รู้สึกถึงความอบอุ่นใจในคำว่าแบ่งปัน ท้ายนี้ดิฉันในนามผู้บริหารและตัวแทนพนักงานบริษัทน้ำมันปตท.ถาวร PTT ขอขอบคุณบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนที่ให้อาชีพที่มั่นคงและมั่นใจก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งเป็นแรงให้มีวันดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกๆปีขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณอนุชตันสกุลเป็นอย่างสูงครับ
อยากให้พวกเราที่มานี้นะครับได้รับของจากทาง ปั๊มปตท.เราไปทางถาวรพีทีที่สำคัญคือขอให้พ่อพี่น้องนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีครับขอบคุณครับ
ครับผมขอขอบคุณครับท่านดร.ทวีศักดิ์ ธนเดชพลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินครับ
ก็ต้อง เรียนถามอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับซึ่งท่านวันนี้มาในนามของ ตัวแทนประชาชนละครับ ได้มาเห็นของจริงว่า คนยากคนจน คนกลุ่มเสี่ยงคนด้อยโอกาสในบ้านเรายังอีกมากมายเหลือเกินนะครับบางทีที่เราเห็นน่ะมันเป็นภาพลวงตา แล้วท่านเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางปั๊มถาวร PTT นะครับที่เป็นตัวแทนที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับถือว่าเห็นแล้วถือส่วนหนึ่งที่ว่าพกยังมีเยอะตรงนี้นะครับจากที่เราได้เห็นภาพทราบข่าวว่าพ่อพี่น้องเรามาตั้งแต่ตี 5นะครับวันนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับแต่ว่าเขามีความจำเป็นจริงๆในการใช้ปัจจัยขั้นพื้นฐานในการที่จะยังชีพอยู่อันนี้ต้องขอขอบคุณจากใจจริงนะครับที่จาก ของปั๊ม ถาวร PTT และทราบข่าวว่าก็จะมี นะครับได้จัดงานวันนี้เป็นปีที่ 21 แล้วนะครับเป็นงานบุญประจำปีของทางปั๊มถาวรพีทีแล้วก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลรวมแพทย์เช่นเดียวกันที่ได้ร่วมกิจกรรมในการมาตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับตรงนี้ครับ
นะเราเห็นเศรษฐกิจเบื้องบนนะดูสวยหรูเมืองไทยแต่ว่าพื้นฐานเราก็ยังมีลักษณะนี้อยู่เยอะ
ครับ อีกเยอะครับอีกเยอะเขามองดูแล้วประชากรเรา60 กว่าล้านคนอย่างผมอยู่ภาคเกษตรเองนะครับประมาณ28 ล้านคนเนี่ยครับก็ต้องดูแลเพราะถือว่าภาคเกษตรของเราอันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนเมืองนะครับที่ยังยากลำบากก็อยากให้พวกเรานะครับใครที่มีนะครับที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจที่เหลือจากของที่อะไรมีของส่วนเกินเรามาร่วมกันบริจาคตรงนี้ครับดูแลพี่น้องประชาชนนะครับถือว่าเป็นส่วนใหญ่ก็แล้วกันตรงนี้นะครับที่อยู่ในวันนี้ครับ
ปากท้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องของสุขภาพก็สำคัญ โรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทรานะครับก็มา ตรวจเช็คเรื่องความดันเรื่องสุขภาพของพี่น้องให้ที่นี่ด้วย เราห่วงหาอาทรเรื่องสุขภาพพี่น้องอย่างไรครับท่านครับ
ครับผม นายแพทย์ชเลิก ลิมปอธนสิริครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราครับถึงแม้เราจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จริงแต่เราก็ยังห่วงใยพี่น้องประชาชนซึ่ง ยังยากจนอยู่นะครับก็ได้มาร่วมงานกับ บริษัทถาวร PTT ทุกปีนะครับโดยส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสุขภาพและมาเล่นเกมมีแจกของขวัญให้เด็กๆด้วยครับ
ในส่วนของตัวแม่นะครับ ตัวแม่ของ OR ก็คือปตท.เนาะปตท.มีนโยบายอยู่แล้วว่าจะทำให้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเดินไปด้วยกันได้ตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ครับผมธวัฒน์นะครับพยัคฆรักษ์ผู้จัดการส่วนขายภาคตะวันออกนะครับ OR ของเราเนี่ยครับขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเติบโตไปกับสังคมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับอะไรที่ทาง OR เรา สามารถช่วยเหลือสังคมได้เราก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเช่นที่สถานีนี้ครับถาวร PTT ฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับเราจัดกันทุกปีนะครับในการที่มอบสิ่งของ ยังชีพให้กับทาง ชุมชนรอบๆข้างนะครับเป็นประจำนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
วันนี้ปั๊มน้ำมันทั่วประเทศเนี่ยประมาณกี่หมื่นปั๊มนะฮะ
ปั๊มน้ำมันของ OR ทั่วประเทศนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าปั๊มนะครับ
2,000 กว่าปั๊มนะฮะ
2,000 กว่าปั๊มครับ
ซึ่งเราทำลักษณะนี้คล้ายๆกัน
เราก็มีทำลักษณะนี้อยู่หลายจังหวัดครับ
นะ
นะครับผม
หลายสิ่งหลายอย่างนะ
ได้ครับใช่ครับ
เพื่ออยากให้ชุมชนไปกับเราได้
ได้ครับใช่ครับ
นี่คือหนึ่งในผู้ผลิตอาหารในนามของบริษัท PY Food ท่านบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาเห็น แล้วก็ชื่นชอบชื่นชม ต่อสิ่งที่ทาง PTT หรือว่า OR นะครับปตท.เนี่ยทำให้กับพี่น้องประชาชน ความในใจนะครับเมื่อเห็นลักษณะอย่างนี้ของพี่น้องเราแล้วเป็นไงบ้างท่านผลิตอาหารเลี้ยงหล่อเลี้ยงคน
ครับ ก็ผมคุณพยงแซ่ลิมนะครับในนามของบริษัท PY Food นะครับ ผลิตพวกหมูหยอง แล้วก็ไส้กรอกนะฮะแล้วก็พวกน้ำพริกน้ำจิ้มนะครับ ก็วันนี้ได้มาเห็น งาน บุญที่บริจาคให้กับผู้ด้อยโอกาส ทั้งทุกคนเนี่ยรู้สึกปลื้มใจมากเพราะปกติก็ส่งแต่สินค้ามากับทางท่านคุณคำรณนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมแจกด้วย ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ครับ
นะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ เมืองไทยคนไทย เดินไปอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้ เพราะถ้าเมืองไทยจะเจริญมากกว่านี้ยิ่งกว่านี้นะครับทุกภาคส่วนต้องร่วมกันเหมือนวันนี้นะเราจุดประกายเล็กๆผมเชื่อว่าวันหน้านะครับ ทุกคนจะร่วมมือกันและใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่ออุไรวันแก้วขวานะคะ เป็นช่างตัดผมในกลุ่มของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ กลุ่มจิตอาสาตัดผมฟรีเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋อเราตั้งกลุ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ก็มีตัวแทนจากร้านตัดผมประมาณสักกี่ร้านฮะ
รวมๆในกลุ่มของเราน่าจะตอนนี้ประมาณอยู่ที่เกือบ40 ล้านนะคะ แต่ว่าก็จะทยอย
นะ
เฉลี่ยกันมาทยอยกันมาสำหรับคนที่ว่างวันนี้ค่ะ
จะเฉลี่ยกันไปนะครับ ทุกคนล้วนจะมีร้านของตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ จะมีร้านเป็นของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ เมื่อมีการทำบุญเราก็เป็นแบบจิตอาสา
ใช่ค่ะ
ออกมาช่วย
ใช่ค่ะ ออก
ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร
ไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย
เนาะ ลูกค้าอยากได้ทรงอะไรได้หมด
ได้ทุกทรงค่ะ ได้ทั้งผมหญิงแล้วก็ผมชาย
เนาะ
อันนี้จะเป็นทรงเป็นรองหวีค่ะ
ลองอะไรนะลองหวีช่วยเหลือสังคมการที่
เป็นรองหวีค่ะเป็น
กลุ่มของเราร้านของเราช่วยกันเนี่ย เราคำนึงถึงอะไร เราคิดว่าเราจะได้อะไรขึ้นมา
คือเราคำนึงถึงการที่นำมาแบ่งปันค่ะพี่ค่ะ ก็คือเรายังเน้นย้ำว่าถ้าเรามีการแบ่งปันกันเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อย่างที่เคยบอกไว้ทุกปี
โอ้ ครับ
แต่เราก็เอาส่วนเล็กๆที่เราจะทำได้เนี่ยเอามาแบ่งปันกัน มันอาจไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอก แต่ว่าเราก็ภูมิใจที่เรายังมีโอกาสที่ได้เอาสิ่งเล็กๆเนี่ยมาแบ่งปันให้กับสังคม
ครับ เนาะ
โดยอาชีพของเราเองแค่นั้นค่ะ
เราไม่ได้ร่ำได้รวย
คือ ไม่ <laughs> ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย แต่เราเน้นคำว่าการแบ่งปัน
อ๋อ
ซึ่งมันจะเป็นที่ทำให้เราได้อยู่รอดจริงๆ
เนาะ
ค่ะ
และขอบคุณช่างทั้งหมด
เราก็ดีใจที่ได้บริการคุณลุงค่ะ
ที่ ที่สนับสนุน
เนาะ
ค่ะ
คนยากคนจนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
และนี่อีกหนึ่งของฟรี
ตัดผมฟรี
และเราก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ปรบมือให้ช่างทุกคนนะครับที่มาช่วยกันนะครับ ก็เป็นอีกฟรีที่สอง นั่นคือบริการสุขภาพฟรีเนาะ แล้วเป็นไงบ้างครับ
ปกติครับผม
ปกติ
ครับ
แต่อยากดูว่า
แต่อยากรู้จะมาวัดความดันครับ
ความดันเป็นไงใช่ไหมครับ
ความดันจะต่ำหรือจะสูงผมก็ยังไม่ทราบครับ
ความดันยังบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด เออ ดีใจจ้ะ
ปกติมีโรคภัยไหม
มีโรคภัยไหม
มีไหม
มีจ้ะมีไขมัน
มีแค่ความดันแล้วมีไขมันหน่อยครับ
ความดันต่ำ
ความดันสูง
ความดันสูงนะฮะ
ครับ กินยาแค่ความดันเรื่อยกินทุกวันนะครับ
แล้วอย่างอื่น
ไม่มีครับไม่มีเบาหวานไม่เป็น
นะแล้วหมอสวยไหม
สวยครับ <laughs> น่ารักด้วย
ยินดีค่ะ ยินดีมาบริการ พวก คุณลุงคุณป้าที่ ไม่ได้ค่อยมีโอกาสไปที่โรงพยาบาลนะคะใช่ค่ะโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทรานะคะ ยินดีบริการค่ะ
ครับ
ชื่อณัฐกมลศิลบายค่ะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว อันนี้เป็นการทดสอบว่า อาหารที่นำมาให้เราเนี่ยมันโอเคไหม อร่อยไหม น่ากินไหม หรือปนเปื้อนสารพิษหรือเปล่าเนาะผมกินก่อนผมตายก่อน เอา
เหลือแล้ว ข้าวก็หมดเพียง700ก็คือ700นะครับ
กะเพราไข่เจียว
นะครับก็จะมีการขยายจาก700เป็น800ก็ได้นะครับทั้งนี้
นี่เป็นน้ำใจจาก กลุ่มพวกเราจากไหนนะฮะ
นาประตูม ของอันนี้ของพระอาจารย์ขวัญชัยเราเป็นลูกศิษย์ไง
ร้านอะไรฮะ หรือว่าวัดนามาตูม
วัดนาประตูม
ศิษย์หลวงพ่อ ขวัญชัย
ค่ะ
เรามากันด้วยใจ
ค่ะมาด้วยใจ
หลวงพ่อไปที่ไหนมีงานเลี้ยงเราจะไป
ไปค่ะ
เราขายไหมปกติไม่ได้ขาย
ไม่ขายค่ะ
เรามาร่วมมือกันทำ
ค่ะ
แล้วมาที่นี่ทุกปี
ทุกปี
รู้สึก ปลื้มปิติอะไรไหมฮะ ว่าเราได้ ทำคุณประโยชน์ให้กับ
ทำบุญประโยชน์ให้กับ วัดนาประตูมหลวงพ่อฝันชัยค่ะ
เนาะ นี่ก็เป็นจิตอันเป็นกุศลนะครับ ของบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อขวัญชัยแห่งวัดนามาตูม นะครับ มาช่วยพี่น้องให้ได้กินได้อะไรกันเนาะ
และนี่ก็หนึ่งของฟรี
เลี้ยงข้าวฟรี
น้ำก็ ฟรีค่ะฟรีฟรี
ผัดไทยครับผัดไทยผัดไทยผัดไทย
ฟรีครับฟรีครับ
ชายสี่ฟรีฟรี
และสำหรับใครที่มีที่นั่งแล้ว ห้ามลุก เพราะว่าผมเนี่ยได้เอาเพื่อนผมมารอไว้ที่นู่นข้างหน้า ถ้าท่านลุกไปเข้าห้องน้ำปั๊บเพื่อนผมจะมานั่งแทน นะ ดีไหมครับ เอาละครับ แล้วก็เป็นที่น่าดีใจว่าวันนี้ท่านจะได้ข้าวปลาอาหารกัน ยายอยู่มานานแล้วนะอายุเท่าไหร่ครับ
78
78
จ้ะ
โรคนี้ยังดูดีไหมครับยายครับ
ยังดีอยู่ค่ะ
ตอนยายเป็นสาวเป็นเด็กโรคนี้ก็ดี
ดี
ปัจจุบันยังดี
ดีอยู่ค่ะ
ครับแล้วการที่ผู้มีใจเป็นกุศลคือเจ้าของปั๊มนั่นนะครับ เขาช่วยเราส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นไงบ้างพูดถึงเขาหน่อยครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ดีมากเลยครับ
นะ
จะได้ช่วยเหลือคนเยอะแยะเลยครับ
นะ แล้วตัวเราเนาะ เคยช่วยสังคมบ้างอย่างไรนะอาจจะไม่ใช่ให้ข้าวของไม่ได้ให้ตุ้งให้ตังนะเราช่วยสังคมนี้อย่างไรครับ
ผมเคยเป็นคนช่วยแจกข้าวครับ
อ๋อ
เป็นอปรด้วย
อ๋อใช้แรง
ครับ
นะ แล้วก็เช่นกันดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรอะไรเนี่ยนะ
ครับ
เป็นคนดีก็เป็น สิ่งมันประเสริฐแล้วนะ
ครับผม
โอ้ เห็นไหมครับคนมีบุญนะครับอยู่เฉยๆก็เอาแฟมาให้ ไม่ต้องเสียตังค์อันนี้เป็นกาแฟ ร่วมน้ำสาบาน แม้ว่า ทุกท่านได้ดื่มคนละอึกแล้วนะครับ เราจะไปพบสิ่งที่เรียกว่าดีก็คือเดือนละ2 ครั้ง หวย <laughs> เสี่ยงรวย <laughs> เดือบางคนเล่นมากกว่านั้นอีกมีเนาะ20,000วันนี้กินฟรีเอาไป
สวัสดีครับ
ทน เหรียญเป็นเงินที่ชำระหนี้ตามกฎหมาย นะ หมดแล้ว เนาะ เป็นเด็กดีไหมครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ไหม
ดีค่ะดีค่ะ
เป็นเด็กดีของคุณยายคุณตาไหมครับ
ดีครับ
เป็นเด็กดีของคุณปู่คุณย่าไหมครับ
มีครับ
มีหรือดี <laughs> เรียนป.อะไรแล้วครับ
ป.1ค่ะ
ป.1เนาะ
ค่ะ
อ๋อ เรื่องสีกากอเปล่าที่บัตรศึกอ่ะ
อ๋อใช่ครับ
นี่ไงมีผู้ช่วยเจ้าวาดองค์หนึ่งอ่ะนะที่ศึกอ่ะ นี่เององค์เนี้ยนะ
ผมไม่ได้เป็นผู้ช่วยครับ
ฮะ
เป็นรองเป็นรองเป็นรอง
ตอนนี้โรงทานเปิดแล้วนะครับ ท่านที่จะทานข้าวก็รีบไป อย่าลืมนะครับ ต้องเอาเก้าอี้ไปด้วย <laughs> เดี๋ยวกลับมาเก้าอี้หายท่านจะไม่ได้นะครับ ฉะเชิงเทรา คนเขาขยันขันแข็งต่อสู้กันด้วยลำแข้งจนเข้มแข็งไม่อานาทอ ชีวิตจึงดี ไม่มีเรื่องที่เดือดร้อนความจนและไม่เจองามงอนมีแต่ที่นอนที่อยู่ที่กิน ริมบางปะกง ยังคงมีมนต์เสน่ห์สายน้ำขึ้นลงถ่ายเทใจไม่เควหลอกสมอน ยังรักเนื้อเย็นนะยังเป็นและมันเมื่อวันก่อนใจพี่ไม่มีถ่ายถอนยังรักแน่นอนแม่บางปะกง อะดาดาดา ดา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  ขอให้พี่น้องจังหวัดฉะเชิงเทราจงเจริญประเทศไทยของเราจงเจริญความกินดีอยู่ดีช่องว่างทั้งหลายจงหายไปใช่ไหมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง